สวัสดีเจ้า ตะกี้เฮาก็ต๋ำน้ำพริกน้ำปูไปเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เฮาก็จะมาแก๋งหน่อไม้นะเจ้า หน่อไม้บงบ้านนะเจ้า ใส่ผักแค ใส่น้ำปูเนาะ แก๋งแบบเมืองๆ นะเจ้า อันนี้แม่ก็หั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นนะเจ้า เดี๋ยวจะใส่ถุงแล้วก็ตุ๊บนะเจ้า บ่ซอยนะเจ้า บ่ฝานเนาะ อันนี้จะแก๋งแบบเมืองๆ แก๋งแบบตุ๊บนะเจ้า แต่วันนี้จะบ่ใส่พริกจี่นะเจ้า จะใส่พริกแต้สดนะเจ้า หรือพริกขี้หนูสดนี่เองนะเจ้า อันนี้ก็ทุบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็มาตั้งหม้อไว้เลยนะเจ้า แก๋งหน่อไม้มันจะเมินเนาะ เฮาก็รอเปิ้นสุกเลยก็ใส่รสดีลงไปก่อนเลยนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะตามด้วยผงชูรสนะเจ้า แล้วก็ตั้งหน่อไว้เลยนะเจ้า ตั้งไว้เมินหน้อยนึ่งนะเจ้า หน่อไม้เนาะ มันจะสุกจ๊าหน้อยนึ่งเนาะ ตั้งละไว้ เดี๋ยวเฮาก็มาเตรียมเครื่องแก๋งนะเจ้า เครื่องแก๋งหน่อบ่มีหยังนักนะเจ้า สูตรแม่ ก็จะมีกระเทียมนะเจ้า มีกะปิ มีปลาฮ้า มีผงนัว แล้วก็พริกเต้าอั้นแหละเจ้า อันนี้ก็ใส่กระเทียมสดลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูนะเจ้า หรือพริกแต้นะเจ้า กลิ่นมันจะหอมนะเจ้า แก๋งหน่อสูตรแม่เนี่ยจะนิยมใจ๊พริกดิบ หรือว่าบางเมนูก็พริกจี่นะเจ้า ใจ๊พริกสดเนาะ บ่ใจ๊พริกแห้งนะเจ้า อันนี้ก็ต๋ำพริกกับกระเทียมนะเจ้า เรียกแล้วก็เป๋นอันเสร็จเนาะ ยกครกมาเลยนะเจ้า เฮาก็น้ำเดือดแล้ว เฮาก็ตักพริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยกะปินะเจ้า อันนี้เป๋นกะปิกุ้ง กะปิหอมนะเจ้า บ่เก็มนะเจ้า ใส่กะปิลงไป แล้วก็ใส่ปลาฮ้าไปเลยนะเจ้า อันนี้เป๋นปลาฮ้าต้มสุกนะเจ้า ใส่ไปเลยสองสามจ๊อน ใส่นักนัวนักนะเจ้า อันนี้คนเยียะกิ๋นบ่จ้างก็มาเป๋นลูกมือนะเจ้า จ้วยล้างถ้วยล้างชามไปนะเจ้า รอแก๋งหน่อไม้สุกก่อนเนาะ ถ้าสุกแล้วเฮาก็จะมาใส่ชะพลูกับไอ้น้ำปูนะเจ้า วันนี้เป๋นลูกมือแม่เจ้า อันนี้ก็รอหน่อไม้สุก เฮาก็มาเตรียมใบชะพลูหั่นซอยทิ้งไว้ก่อนนะเจ้า รอใก้สุกเฮาก็จะใส่ใบชะพลูนะเจ้า ใบชะพลูหรือผักแคนะเจ้า คนเหนือฮ้องผักแคเนาะ อันนี้ก็สักกำนึ่ง อันนี้ก็ใก้สุกแล้วนะเจ้า มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางเกลือก็ใส่เกลือนะเจ้า จางผงนัวก็ใส่ผงนัวเนาะ อันนี้แม่ก็จิมดูก่อนนะเจ้า อันนี้เจ้าหมูเจ้ามาแอ่ว เจ้าหมูจากกรุงเทพฯมาแอ่วหานะเจ้า เออ แม่ก็ดีใจ๋เนาะ ทำกับข้าวสุดฝีมือเลย น้ำปู๋ตะกี้เนาะ เฮาก็ตักใส่กระปุกไว้ เปื้อนบอกว่าใส่ถุงปิ๊ก <laughs> บ่เอากระปุกนะเจ้า ขึ้นเครื่องปิ๊กเนาะ อันนี้ก็แก๋งใก้สุกแล้วก็ใส่ผักแคนะเจ้า หรือใบชะพลูเฮานี่แหละ เก็บมาสดๆ ตะกี้นี่เนาะ อันนี้ก็มาก๋นหื้อมันผักใก้สุกแล้วก้าเนาะ กะเดี่ยวก็ใส่น้ำปู๋ละ น้ำปู๋นี่ใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะเจ้า ใส่น้ำปู๋ลงไปแล้ว ถ้าจ๋างเกลือก็แท่งเกลือได้นะเจ้า เพราะน้ำปู๋เฮามีรสชาติเค็มเนาะ เฮาก็จะใส่น้ำปู๋ลงไปก่อนนะ ถ้าใส่เกลือลงไปก่อนเดี๋ยวมันจะเค็มนะเจ้า จะแก้บ่ได้เนาะ ใส่น้ำปู๋ก๋นหื้อน้ำข้นโอโล แล้วก็เป๋นอันเสร็จนะเจ้า อันนี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า แก๋งสุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้แล้วนะเจ้า อันนี้จ๋างน้ำปู๋น้อยนึ่งก็ใส่น้ำปู๋ลงไปแหมน้อยนึ่งนะเจ้า เมนูแก๋งหน่อไม้บงบ้านนะเจ้า ใส่น้ำปู๋เนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า วันนี้แม่แก๋งสองเมนูรวดเลยนะเจ้า แก๋งต้อนฮับแขกบ้านแขกเมืองเฮาเนาะ หน้านี้หน้าหน่อเจ้า ก็เมนูแก๋งหน่อนะเจ้า น้ำพริกน้ำปู๋หน่อต้มนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันแม่แล้วก็ป้อตวยนะเจ้า ใผมีอะหยังแนะนำหรือติชมก็ฝากคอมเมนต์ไว้เลยได้เลยนะเจ้า ไว้เจอกั๋นคลิปหน้าเนาะ สวัสดีเจ้า